ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรานะคะ True
ไม่แนะนำตัว
Trainer เก้าค่ะ โอเค วันอุ้ยเหนื่อยแป๊บนึง
จ้า
วันนี้นะคะก็เออเป็น week battle ของพวกเรานะคะ ก็จะมี เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
ครูหอบหอบ
หอบค่ะ ก็จะมีขอแนะนำก่อนเลยนะกัน
วาง
จะมีสองสีนะคะ
แนะนำตัวก่อน
มีทางสีน้ำเงินนะคะ ชื่อว่า ฝอยลิขิตค่ะ นำทีมโดย เอ่อครูเบิร์ตนะคะ V สามสิบเจ็ดค่ะ
ทำไมเบิร์ดครับ
เบิร์ตเนี่ยมาจากเอิร์ธกับไอเออเอิร์ธกับไบรท์ผสมกันเป็นเบิร์ต
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตามมาด้วยเอ่อคุณแนทนะคะ V สิบแปดค่ะ
มาจาก
มาจากแคทกับเนสค่ะ
อ่า
ส่วนทีมนี้ชื่อทีม
คิสค่ะ
คิสค่ะ
คิดไม่ออก
ไม่ออก
ชื่อทีมคิดไม่ออกนำทีมโดย คุณเอ่อคุณครูอันนี่นะคะ
อันนี้มาจาก
อันนี่มาจาก
อันนี้
เก่งมาก และคนที่สองคือ น้องแซ่ แซ่มาจาก อ่าโซ่กับเคเป็นคุณครูแซ่
คุณแคซ่า
โอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้อยู่เลย ก็คือ commentator ของเรานะคะ เราขอเชิญ คุณครูรักเป็น commentator เรานะคะ กับคุณครูป้าแจ๋วซึ่ง
ให้ให้ป้าแจ๋วคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้
ให้ คุณครูป้าแจ๋วคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้ค่ะคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้
คอมเมนต์ตรงนั้นได้ค่ะ
ใครมากปากนี่บาปนะเว้ย
ดูไปด้วยค่ะ
อ่ะ น่ากลัว แล้วก็วันนี้นะคะดำเนินรายการโดยดิฉันนะคะ ทายาหรือยังค่ะ
พอไปทาครับเออ
พร้อมกับ commentator ด้วยนะคะ ในเวลาเดียวกัน
อ่ะต้องไมค์ปะเนี่ยเอาไมค์
ก็ ข้างหลังพร้อมหรือยังเอ่ยไม่ใช่
เอาไมค์ปะ
พร้อมครับ backstage ครับเต็กเองครับ
ได้ยิน
ค่ะ ไอ้เชิญแขกรับเชิญหรือ
อ่าอ่าอ่าวันนี้มีแขกรับเชิญด้วย
อ๋อโอเค
รออยู่ใช่ปะ เขาคนเนี้ย หล่อกว่าเอิร์ธ แมนกว่าซันนี่
โอ้
แต่สวยกว่าเนส
เย้
นี่
เขาคนนั้นเป็นใครไม่ได้ เชิญคุณถังค่ะ คุณถังนี่คือชื่อจริงนะคะนามสกุลว่าอะไรคะ ถัง
ถังขยะค่ะ
ขยะ
แล้วเปียกด้วยค่ะ
ถังขยะ
ขยะอะไรดีคะ ระหว่างเปียกกับแห้ง
ชื่อเล่นเปียก ก็ไม่บอกก่อน ชื่อเล่นเปียก
ถังขยะเปียกของเรานะคะ เป็น guest พิเศษวันนี้ วันนี้ก็ขอเริ่มโชว์แรกโดย
ต้องใช้ไมค์ปะ
เอ่อ lady lady ก่อนแล้วกัน
อยากใช้ก็ ใช้เลย
lady first เนาะ
เอ๊ะใช้ไมค์
ทั้งสองทีมเตรียมตัวพร้อมยังคะ
ทำงานแล้ว
ต้องใช้ไมค์ปะคะ
ต้องใช้ไมค์ไหมคะ
ใช้ไปเถอะค่ะ
โอเค
เขาได้ยินเสียงเราชัดๆค่ะ จะได้รู้ว่า
ตาดูดี
จะได้รู้ว่าทุเรศแค่ไหนค่ะ
พร้อมยังเอ่ย
พร้อมไหมคะ
ๆ ไปไหนเธอไหน
ยัง เอออุ้ย
ยังค่ะยังค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ backstage กำลังจะผ่าน
อ่าถังขยะไป standby ค่ะ
เก็บครับแต่ก็อยาก standby ครับมา อย่าครับอย่าครับอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งครับอย่าครับอย่าครับอย่าครับ
อย่านะครับอย่านะอย่านะ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
อย่านะครับอย่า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 
อย่าครับอย่าครับบอกว่าอย่าครับ
ไม่มี
เอาเหรอ
ยัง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 
นั่งสิคะ
เอานั่งเหรอ
พร้อมนะคะเตรียมตัวค่ะ
ห่วงจริงๆนะ ขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงแม้เราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป
อย่าเอินนานนะ เมื่อเช้าเพื่อนกินอะไร นั่นน่ะยิ้มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล หากรถจะง่วงก็จอดไว้คอยระวังนะจ๊ะ
ฉันเองก็ นอนเร็วๆทุกคืน
เฮ้เฮ้จะได้พบเจ้าในฝัน ก็หวังว่าเจ้าติดหนี้เอามาคืนคอยด้วยเด้อ นะเออ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนเข้าฝัน
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหม ฝันที่ทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาทุกครา
คุยกันหน่อยแต่พอยืนยันหน่อยว่าคิดถึงกัน